เคยสงสัยกันไหมครับว่าจริง ๆ แล้วอะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจซื้อของของเราในแต่ละวัน จากกาแฟแก้วโปรดตอนเช้า ไปจนถึงสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ ทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ยมันถูกขับเคลื่อนด้วยพลังที่มองไม่เห็นที่เรียกว่าอุปสงค์ครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าไอ้เจ้าพลังนี้มันทำงานยังไงกันแน่ คือเรามักจะคิดกันง่าย ๆ ใช่ไหมครับว่าของถูกก็ต้องขายดีสิ แต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ทำไมในโลกความเป็นจริงมันถึงไม่ได้เป็นไปตามสูตรนี้เป๊ะๆล่ะครับ เนี่ยแหละครับ คือปริศนาที่เราจะมาไขคำตอบกันในวันนี้ ลองดู สอง กรณีศึกษานี้สิครับ คนละขั้วเลยนะ ซูชิราคาแพงที่คนยอมต่อคิวซื้อ กับอีกฝั่งคือรถยนต์ที่ถูกที่สุดในโลก แต่กลับไม่เป็นที่นิยมเอาซะเลย ความขัดแย้งแบบสุดขั้วนี้แหละครับ ที่บอกเราว่า ราคามันไม่ใช่คำตอบเดียวเสมอไป และคำตอบที่แท้จริงมันซ่อนอยู่ในความเข้าใจเรื่องอุปสงค์นี่เอง เอาละครับ เพื่อจะไขปริศนานี้ได้เนี่ย เราต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจหัวใจของมันก่อนเลย นั่นก็คือคำว่า อุปสงค์ ซึ่งในโลกของเศรษฐศาสตร์แล้วนะครับคำคำนี้มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่ความอยากได้ทั่วๆไปเยอะเลย นี่คือคำนิยามแบบเป๊ะๆของมันนะครับ อุปสงค์ก็คือปริมาณสินค้าที่ผู้บริโภคเต็มใจ และสามารถที่จะซื้อได้ณระดับราคาต่างๆ ในช่วงเวลาที่กำหนด สังเกตคำสำคัญสองคำนี้นะครับ เต็มใจและสามารถ ใช่แล้วครับ นี่แหละคือหัวใจสำคัญเลย อุปสงค์ที่มันจะเกิดขึ้นได้จริง ๆ ที่เขาเรียกกันว่า effective demand เนี่ย มันต้องมีครบทั้งสองอย่าง หนึ่ง คือมีความอยากได้ หรือความเต็มใจที่จะจ่าย และ สอง ต้องมีเงินพอที่จะจ่าย หรือความสามารถในการจ่ายนั่นเอง ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลยนะครับ พูดให้เห็นภาพง่าย ๆ เลยนะ การที่เรานอนฝันอยากได้ซุปเปอร์คาร์แต่ในกระเป๋าไม่มีตังค์เนี่ย อันนั้นเขาเรียกความฝันครับ ยังไม่ใช่อุปสงค์ในทางเศรษฐศาสตร์นะ อุปสงค์ที่แท้จริงจะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อความฝันนั้น มันมาพร้อมกับกำลังซื้อในกระเป๋าของเรานั่นเอง โอเค เมื่อเราเข้าใจนิยามของมันแล้ว ทีนี้เรามาดูกฎข้อแรกและสำคัญที่สุดของอุปสงค์กันดีกว่า นั่นก็คือความสัมพันธ์ที่ทรงพลังมากๆ ระหว่างราคากับปริมาณที่คนต้องการซื้อ ลองดูตัวอย่างง่ายๆ อย่างการซื้อมะนาวนี่ก็ได้ครับ เมื่อราคาอยู่ที่ หก บาท อาจจะซื้อแค่ ห้า ลูก แต่พอราคาลดฮวบลงมาเหลือแค่ สอง บาทเท่านั้นแหละ โห ซื้อเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า ลูกเลย ความสัมพันธ์แบบสวนทางกันที่ว่า ของถูกลงคนซื้อมากขึ้น เนี่ยแหละครับ คือหัวใจของกฎของอุปสงค์ พอเราเอาข้อมูลเมื่อกี้มาพลอตเป็นกราฟปุ๊บ เราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า เส้นอุปสงค์หน้าตาแบบนี้เลยครับ จะเห็นว่ามันทะแยงลงจากซ้ายไปขวา ซึ่งมันก็เป็นการยืนยันภาพให้ชัดขึ้นไปอีกว่า เมื่อราคาสูงขึ้น ปริมาณการซื้อจะลดลง และในทางกลับกัน เมื่อราคาต่ำลง ปริมาณการซื้อก็จะสูงขึ้น เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแค่ราคาเพียงอย่างเดียวนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการไต่หรือเคลื่อนที่ไปตามเส้นอุปสงค์เส้นเดิมนี่แหละ เหมือนการขยับจากจุด A ไปยังจุด B ในภาพ เพราะราคาเปลี่ยนไปนั่นเอง เราเรียกการเคลื่อนที่แบบนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงปริมาณอุปสงค์ครับ แต่เดี๋ยวก่อน ในชีวิตจริง ราคามันไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่ส่งผลต่อการตัดสินใจของเราใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าปัจจัยอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ราคา มันมีอะไรบ้าง เริ่มจากปัจจัยที่ทรงพลังมากที่สุดอย่างหนึ่งเลย นั่นก็คือ รายได้ของผู้ซื้อนั่นเอง พอรายได้เราเปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อของเรามันก็เปลี่ยนตามไปด้วยครับ ในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาจะแบ่งสินค้าออกเป็น สอง แบบหลักๆ เลย คือสินค้าปกติหรือ normal goods คือของที่เราจะซื้อมากขึ้นเมื่อรวยขึ้น และสินค้าด้อยคุณภาพหรือ inferior goods คือของที่เราจะซื้อน้อยลงเมื่อรวยขึ้น ตัวอย่างนี่เห็นภาพชัดเจนมากครับ สินค้าปกติก็เช่น อาหารญี่ปุ่น หรือรถสปอร์ต พอมีเงินมากขึ้น ก็อยากจะบริโภคของพวกนี้มากขึ้น ส่วนสินค้าด้อยคุณภาพก็อย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือการใช้บริการรถเมล์พอมีรายได้สูงขึ้น ก็อาจจะหันไปทานอย่างอื่น หรือว่าซื้อรถยนต์ส่วนตัวแทน นอกจากรายได้แล้ว อีกปัจจัยสำคัญมากๆ ก็คือ ราคาของสินค้าอื่น ๆ ในตลาด หรือถ้าพูดง่าย ๆ ก็คือตัวเลือกอื่นที่เรามีนั่นเองครับ สินค้าที่เกี่ยวข้องพวกนี้ก็แบ่งได้เป็น สอง ประเภทเหมือนกันครับ คือสินค้าทดแทนหรือ substitute goods ซึ่งก็คือของที่ใช้แทนกันได้ กับสินค้าประกอบหรือ complementary goods ซึ่งเป็นของที่ต้องใช้ควบคู่ไปด้วยกัน โอ้โห อันนี้ใกล้ตัวเรามาก ๆ เลย สินค้าทดแทนก็นึกถึงเบียร์สิงห์กับลีโอ หรือโค้กกับเป๊ปซี่ ถ้าเบียร์สิงห์ขึ้นราคา คนก็อาจจะหันไปดื่มลีโอมากขึ้น ส่วนสินค้าประกอบก็อย่างเช่น คอมพิวเตอร์กับเมาส์ หรือเหล้ากับโซดา ถ้าเหล้าราคาแพงขึ้น คนก็อาจจะซื้อน้อยลง ซึ่งมันก็จะส่งผลให้ซื้อโซดาน้อยลงตามไปด้วยนั่นเอง เอาล่ะครับ นอกจากปัจจัยที่จับต้องได้อย่างราคาและรายได้แล้วเนี่ย มันยังมีพลังขับเคลื่อนที่มองไม่เห็นอื่น ๆ อีกนะครับ ทางด้านจิตวิทยาและสังคม ซึ่งเป็นตัวแปรที่ทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนและน่าสนใจขึ้นไปอีก ปัจจัยเหล่านี้มีตั้งแต่รสนิยมของเราที่เปลี่ยนไปตามแฟชั่นและยุคสมัย การคาดการณ์อนาคต อย่างเช่น ถ้าเราคิดว่าราคาน้ำมันจะขึ้นพรุ่งนี้ วันนี้คนก็จะแห่ไปเติมกันเต็มถังเลยใช่ไหมครับ หรือแม้แต่จำนวนผู้ซื้อในตลาด ซึ่งถ้ามีคนมากขึ้น อุปสงค์โดยรวมมันก็ย่อมเพิ่มขึ้นเป็นธรรมดา และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดเลยครับ เมื่อปัจจัยอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ราคา เปลี่ยนแปลงไป มันจะไม่ได้แค่ทำให้เราเคลื่อนที่บนเส้นเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันจะยกหรือ shift เส้นอุปสงค์ไปทั้งเส้นเลย ถ้าเลื่อนไปทางขวา แปลว่าอุปสงค์เพิ่มขึ้น เลื่อนไปทางซ้าย แปลว่าอุปสงค์ลดลง เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการเปลี่ยนแปลงระดับอุปสงค์ครับ ภาพนี้คือตัวอย่างที่แบบชัดเจนที่สุดเลย ในอดีตโนเกียเคยมีอุปสงค์มหาศาลใช่ไหมครับ แต่พอรสนิยมของผู้คนเปลี่ยนไป เส้นอุปสงค์ของโทรศัพท์ปุ่มกดก็เลื่อนไปทางซ้ายอย่างมหาศาล ในขณะที่เส้นอุปสงค์ของสมาร์ทโฟนก็เลื่อนไปทางขวาอย่างถล่มทลาย นี่แหละครับคือพลังของการ shift ที่เกิดจากปัจจัยอื่นที่ไม่ใช่ราคานั่นเอง มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ ลองนำแนวคิดทั้งหมดที่เราคุยกันมามาประกอบร่างรวมกัน เพื่อดูว่ามันทำงานอย่างไรในโลกแห่งความเป็นจริง ที่ทุกอย่างมันซับซ้อนและเกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน ลองมาดูกรณีของสมาร์ทโฟนเป็นตัวอย่างปิดท้ายกัน อุปสงค์ของมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาเพียงอย่างเดียว แต่ยังได้รับอิทธิพลจากระดับรายได้ของผู้คน เพราะมันเป็นสินค้าปกติ แล้วก็ยังมีราคาของโทรศัพท์คู่แข่ง ซึ่งเป็นสินค้าทดแทน และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ พลังของแบรนด์และรสนิยม ปัจจัยทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างระดับอุปสงค์ที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของเศรษฐศาสตร์แห่งอุปสงค์ครับ ตอนนี้เราคงเห็นภาพแล้วว่าทำไมของถูกกว่าถึงไม่ได้ขายดีกว่าเสมอไป เพราะการตัดสินใจซื้อของเรานั้นมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย ลองสังเกตการซื้อของครั้งต่อไปของตัวเองดูสิครับว่า อะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนการตัดสินใจนั้นกันแน่ เป็นเพราะราคา รายได้ ตัวเลือกอื่น หรือเป็นแค่รสนิยมส่วนตัว คำตอบที่ได้อาจจะทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมของตัวเองได้ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะครับ